อันนี้ ZX-10 นะผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Ninja สามร้อยนะฮะ นี่ fairing นี้ของ ZX-10 เบิกศูนย์มาเท่าไหร่นี่
มาก็
ดิบๆนี่งานดิบ
ไม่อันนี้งานจีนหมองานจีนใช่งาน
งานจีนบ่ อันนี้ล้อโซนิก
<laughs> ล้อโซนิก
อ่าล้อโซนิกสวัสดีครับ สวัสดีครับปุยเมฆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องอ้ำครับผม น้องอ้ำกับ ZX-10 วันนี้มาจากขอนแก่นนะฮะ สุดนี่คืออะไร ร้อน
ร้อนสุด
ร้อนสุดๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับปุยเมฆ
อยู่ที่บ้านตะกลางครับ
บรรณกลาง
ครับผม
ข้างหลังนี่คืออะไร หมู่บ้านช้างปะ
หมู่บ้านช้างครับ นี่เขามีช้างด้วย สมัยโบราณด้วย มีมีประกำประกำของสมัยโบราณ
อ๋อ ประกำ อือฮึ
รู้จักประกำไหม
ไม่ ก็นี่ไงประกำ
ก็ไม่ใช่ หมด
หมดกัน
หมดกัน
นี่มาหลายคันมากเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูรวมๆแล้วกัน เดินดูเล่นๆแล้วกันนะผม
สามสิบหกคัน
สายไหมสามสิบหก
สามสิบหกคันครับ
นี่จะเป็น แซด เก้าร้อยนะผม อันนี้ ZX-10 นะผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Ninja สามร้อยนะฮะ อันนี้ ZX-10 นะ ดูนิ้ว ZX-10 นี่ Ninja สามร้อยนะฮะ แปลง fairing มาใช่ไหม แปลง fairing แปลงดิสคู่มาใช่ไหม แปลงมาหมดเลย
หลายบาท
โอ้แพงอะนี่
บาทอะ
ส่วนคันนี้แปลงเป็นนิดเดียว
เออ แปลงนิดเดียว ZX-10
แค่สิบแปลงเป็นนิดเดียว
ไม่ถอดสลับกันไม่ใช่หรอ
บอเออ นี่แปลงนิดคุ้มเท่าไหร่ สองพันห้าบ่ใช่ไหม
ประมาณนั้นเนี่ย
สองพันห้า จับโชคนี้ก็น่าจะมันพันแปด
อืมอันนี้ก็ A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  สิบตัวปั๊มอ่ะ
เอสิบตัว
อืม
เท่าไหร่อันละแปดร้อย
ประมาณนั้น
เขาบอกถูกเนาะ
แปดร้อย
ได้แปลงถังได้ใหญ่มากเลยนะ เท่าไหร่
ครอบเอาครอบเอา
เอาครอบเอาโอ้โหให้ช่างไหนทำให้นี่ คิดไม่ทัน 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 โอ้ยางนี้ล้อโตมากเลย Ninja สามร้อยคันนี้
ผ่ามา
ผ่ามา ผ่ามายัดเท่าไหร่สองร้อยป่ะ ถึงไหม
ถึงจะสองร้อยได้
เหรอ ทำประมาณหมื่นห้ามั้งเนี่ยใช่ไหมผ่ามา เยอะมากเลย นี่ fairing นี้ของ ZX-10 เบิกศูนย์มาเท่าไหร่นี่
เบิกศูนย์มาก็
ดิบๆนี่งานดิบ
ไม่อันนี้งานจีนหมองานจีนใช่งานจีน
งานจีนบ่ สองพันแปดมั้งเนี่ยทั้งคันนี่
ใช่ประมาณนั้น หมดทุกอย่าง
โอ้แปลงแปลงหน้าได้เหมือนมากเลยนะฮะ นี่เป็นไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนี่ของจริงหรือของเบิกศูนย์ครับนี่ ของจีนอีก
มือสอง
มือสอง
ซื้อต่อของแท้ข่อยเขาขับ
อ๋อ
ZX-10 ก็ไปขอซื้อต่อมือสอง
คู่ละร้อยห้าสิบมั้งนี่น่าจะจำไม่ผิด อันนี้ไฟเลี้ยวนี่คือไม่ติดนะ แค่มีไว้เฉยๆ
ใช่
ถ้าแกะจะเป็นกาว สาม เอ็ม ติดเลย จะบ้าเลย แต่สวยอะคันนี้ Ninja สามร้อย ก็มี X-Max สามร้อย โอ้โห มีเยอะมากเลยนะฮะ ตอนนี้ ไม่หวาดไม่ไหว มี Africa Twin ที่เด็ดต้องคันนี้ สีขาวนะฮะ อืม สุดไหมคันนี้สุดไหม
วงร้อนวงร้อนร้อน
อันนี้ล้อโซนิก
ร้อนโซนิก
เออล้อโซนิก แปลงใส่ดิสเหมือนเองเลยสองพันห้า ดิสคู่ ใช้ได้ข้างเดียวนะอีกข้างหนึ่งหลอกใส่หลอกๆเลย <laughs> พังหมด <laughs> ฮะ
แม็กอะไรนี่
ดี เอ ดี
โอวะ
ดี เอ ดี
อ๋อดี
ดี เอ ดี ข้างหลังดีไอ้ข้างหน้า ดี เอ ดี ข้างหลังไอ้โยโกยาม่าอะไรนะ
<laughs> สักอย่าง
อันนี้ขึ้นซิลวดจากร้านพิทูลนั่นนี่ร้านหน้าสวค นะฮะโอ้พังหมดรถกูรถเป็นล้านรีวิวเหลือแปดร้อย นะฮะก็มีคร่าวๆแล้วประมาณนี้แล้วกันนะมีฝั่งนู้นอีกแต่ขี้เกียจเดินไปไกลชิบหายเลย ไปไปข้างในดีกว่า